นี่คือกรอบพลาสติกโทรทัศน์ นะเรา สามารถตัดรูป ขึ้นรูปได้ หาซื้อตามร้านเศษขยะไอ้ตรงนี้ตัด ใช้เครื่องเชื่อมพลาสติกเอา
ฝาบนเหรอ ฝาเพื่อที่จะใส่ถังอับเฉาข้างล่างเหรอ
ก็คือเราตัดให้เข้ารูปท้องเรือ เนี่ยในนี้มันจะแบ่งเป็นสามห้องอยู่ตรงหลังกับตรงกลาง ใช่ ฟ้าผ่า ฟ้าผ่าก็ทิ้งอย่างเดียว
ทิ้งอย่างเดียวเหรอ
ใช่ ถ้าพอเราใช้งานจริงเนี่ยตามบ้านเราไม่ได้ เพราะเราต้องซอกแซกไปตามต้นไม้
ของการลอยตัวก่อน
การลอยตัวก่อนเพราะถ้ามันซอกแซกไปตาม
อ๋ออันนี้นี่คือเผื่อ
ป่าเสม็ดอ่ะ
ตอนน้ำท่วมแล้วใช่ไหม
อ๋อแน่นอน เผื่อน้ำท่วมเราจะได้ลาวเบ็ดปรากฏ
ปรากฏว่า
ป
จมอีกแล้ว
ปรากฏ จมอีกแล้ว <laughs> เนี่ยถ้ามันวิ่งก็คือศูนย์มันจะต้องอยู่ต่ำคือเอาเครื่องเนี่ยวางท้อง
อ๋อ
อ่าแล้วทีนี้มาเครื่องวางท้องเนี่ยตัวนี้จะต้องเปิดออกเพื่อให้มันวิ่งแต่ใช้งานไม่ได้
ใช้งานไม่ได้อ๋อ หมายถึง
คือคือยามคลื่นลมสงบเนี่ยออกไปวิ่งได้แต่ว่าเมื่อคลื่นลมไม่สงบเนี่ย
อ่าฮะ
มันจม balance การถ่ายน้ำหนักระหว่างหางกับตัวเครื่อง ตรงเนี้ยมันจะมีผลตอนเรายก
อ๋อ
เนี่ย เราจะออกแรงเยอะหรือว่าออกแรงน้อยตามปกติก็จะให้น้ำหนักไปอยู่หางมากอยู่แล้ว แต่ถ้าให้ข้างหน้าเพิ่มอีกนิดหน่อยอาจจะยกหางไว เวลาวิ่งเนี่ยดีดขึ้นต้องจับ แฮนด์บาร์ยกขึ้นตลอด เราเหนื่อยเวลาวิ่งทางไกลๆอ่ะทำแล้วมันต้องวิ่งทางไกลได้อ่า
นี่อะไร
นั่นนะ
บิดเหรอเขาเรียก
อันนี้คันเร่งมัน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  สูบเอียงกัน อ่าเพราะว่าสูบเอียงเนี่ยมันจะให้ที่ความรอบสูงกว่า ด้วยแผ่นไม้นี้สอดเข้าไปใต้นี้เสียบเข้าไป เดี๋ยวผมต้องเอาเครื่องออกก่อน แล้วก็ใส่เข้าไปแล้วตัวนี้จะเป็นโฟมทั้งหมด ซึ่งโฟมก็เตรียมไว้แล้วแต่ยังไม่ได้ตัด จากสวนเกษตร เห็นเขาทิ้งเราเลยขอเข้ามา มัน สภาพแต่ดูแย่แต่ว่าบิ้วใส่เรือ ต้องรอ เครื่องเชื่อมพลาสติกก่อน ที่จะมาทำถังอับเฉาให้กับเรือแต่วันนี้เอางานแท่นเครื่องก่อนให้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะเป็นพรุ่งนี้มั้งจะไปลองว่าแท่นเป็นยังไงมั่งแต่เรื่องถังอับเฉาก็อีกวันวันถัดไป
ดูก่อนว่า <laughs> จะจมไหม
อืมไอ้ไม่จมไม่จมหรอก
หวังว่าก็ไม่จมนะ
อ่า